ในวาระมหามงคลดลสวัสดิ์ จอมกษัตริย์เอกองค์พระทรงศรี ผ่านพิภพเลอศักดิ์วงจักรี พระภูมิร่มเกล้าของชาวไทย ทรงเจริญพระชนมายุ หกรอบนักสัตลุวรสมัย กราบอัญเชิญคุณพระรัตนตรัย อำนวยชัยให้พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะผู้บริหาร ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ สำนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี
นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาดเก็บขยะถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออกเพื่อให้เกิดความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการทำความสะอาดเก็บขยะถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออกเพื่อให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามค่ะ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เน้นย้ำความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองลพบุรีโดยได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีดำเนินการปรับภูมิทัศน์บริเวณฟุตบาทถนนนารายณ์มหาราชทั้งขาเข้าและขาออกเพื่อความสวยงามค่ะ ทั้งนี้นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรมซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุวัตถุประสงค์และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนที่ได้แถลงต่อสภาเทศบาลเมืองลพบุรีคือการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองโดยได้บูรณาการร่วมกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีคณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจพื้นที่รับผิดชอบว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอยที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงามไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรีเพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะจัดส่งเจ้าหน้าที่งานสวนสำนักการช่างเทศบาลเมืองลพบุรีเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีเข้าไปดำเนินการในทันทีค่ะเพื่อให้ถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทางมีความสะอาดสวยงามและเกิดภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับผู้ที่สัญจรไปมาค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะติดตามรับชมข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ